ดอกไม้ที่นิยมใช้บูชาพระและเทพมีอะไรบ้าง ความเชื่อที่ว่าดอกไม้เป็นสื่อกลางในการติดต่อกับเทพเจ้านั้นมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ ดอกไม้ที่นิยมใช้บูชามีหลากหลายชนิด แต่ละชนิดก็มีความหมายและคุณค่าแตกต่างกันออกไป ซึ่งส่วนใหญ่แล้วดอกไม้เหล่านี้จะมีความหมายที่ดีงาม เชื่อกันว่าจะนำพาความเป็นสิริมงคลมาให้ผู้บูชา และยังเป็นการแสดงออกถึงความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย ดอกไม้ที่นิยมใช้บูชาได้แก่ ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่ได้รับความนิยมมากที่สุดชนิดหนึ่ง เพราะดอกบัวมีความหมายถึงความบริสุทธิ์ ความสงบและความเจริญงอกงาม เชื่อกันว่าดอกบัวจะช่วยชำระล้างจิตใจให้บริสุทธิ์ ดอกบัวเหมาะสำหรับบูชาพระแม่ลักษมี เชื่อว่าพระองค์จะประทานความมั่งคั่งและความเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ดอกบัวยังเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าอีกด้วย ดอกดาวเรือง เหมาะสำหรับบูชาพระพิฆเนศพระวิษณุและพระแม่อุมาเทวี โดยร้อยเป็นพวงมาลัย เชื่อว่าการถวายดาวเรืองจะช่วยทำให้ชีวิตมีความเจริญก้าวหน้า มีเงินทองมั่งคั่ง อาชีพการงานเจริญรุ่งเรืองและมีความโชคดี ดอกมะลิมีกลิ่นหอมหวานและมีความหมายถึงความบริสุทธิ์ ความรักและความอ่อนโยน นิยมใช้ดอกมะลิในการบูชาพระเพื่อขอพรในเรื่องของความรักและความสุข โดยนิยมนำมาร้อยมาลัยไว้บูชา